ขอเสียงแฟนคลับของน้องไรอันหน่อยค่ะ ยังดังไม่พอขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ ขอเสียงแฟนคลับของน้องไรอันหน่อยค่ะ โอ้โห ได้ยินถึงจังหวัดใกล้เคียงเลยนะคะมากันเยอะมากๆตอนนี้นะคะน้องไรอันของเราก็ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะทำถนนค่อนข้างหลากหลายกันเลยนะคะรถติดนะคะ รอสักครู่ค่ะได้เจอกันอย่างแน่นอนรวมไปถึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดค่ะที่มารอบุฟเฟ่ทะเลถังกันอยู่นะคะคุณพี่สามารถที่จะต่อแถวต่อคิวกันได้เลยค่ะในช่วงเวลาประมาณนะคะ 17 นาฬิกาค่ะหรือว่า 5 โมงเย็นนะคะเราจะได้เปิดนะคะกับในส่วนของค่ะโซนอาหารทะเลนะคะที่เราได้จัดให้กับทุกๆท่านค่ะได้ทำบุฟเฟ่ทะเลถังให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้มา มอบความสนุกสนานค่ะให้กับคุณลูกค้ากันนั่นเองนะคะยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านกันได้เลยนะคะกับในส่วนของบุฟเฟ่ทะเลถังของเรา จัดถังไปยิ้มไปนะคะจัดถังไปมองเพื่อนไปดูรูปแบบของเพื่อนที่เพื่อนจัดมานะคะบางคนนะคะนึกว่าเรียน สถาปนิกมาค่ะจัดถังได้สวยงามมากๆเลยนะคะ วันแรกทำไป6 กิโลกรัมโอ้โหเอาไปได้ยังไงนะคะสำหรับบุฟเฟ่ทะเลของเราวันที่2ได้ไปเยอะสุดประมาณ5 กิโลกว่าๆค่ะวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเยอะสุดได้กี่กิโลนะคะ บางท่านก็บอกว่านะคะเข้ามาเลือกบุฟเฟ่ทะเลถังกันแล้วนะคะกุ้งหมดในรอบนี้ทำอย่างไรดีไม่ต้องกลัวค่ะหากคุณได้เข้ามานะคะเลือกบุฟเฟ่ทะเลถังของเราแล้วทางเรานะคะเติมให้ได้ตลอดค่ะไม่มีอั้นกันเลยในรอบของท่านนั่นเองนะคะ ตอนนี้สำหรับคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันอีกสักหนึ่งรอบนะคะที่ซื้อเก้าอี้นะคะกับทางฮกกี่เมกาสโตร์ของเราค่ะอย่าลืมนะคะท่านที่ซื้อเก้าอี้เก็บใบเสร็จไว้ดีๆค่ะตอนนำนะคะเก้าอี้ออกท่านจะได้นำใบเสร็จค่ะโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้ดูกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะกับในส่วนของกิจกรรมดีๆของเรานะคะท่านใดค่ะที่ยังไม่ได้นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่ากดติดตามค่ะแฟนเพจ Facebook นะคะกับฮกกี่เมกาสโตร์ของเราอย่าลืมนะคะเข้าไปกดติดตามกันไว้ด้วยเพราะว่าภายในนะคะแฟนเพจ Facebook ของเราค่ะก็จะมีนะคะเป็นในส่วนของข่าวสารค่ะแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะได้ทราบโปรโมชั่นดีๆรวมไปถึงนะคะเราก็ยังมีค่ะกับกิจกรรมต่างๆนะคะที่จะเกิดขึ้นค่ะให้กับทุกๆท่านได้รู้กันอีกด้วยเมื่อวานนี้นะคะเรามีการค่ะ จัดกิจกรรมนะคะสำหรับการเวิร์กช็อปค่ะทำอาหารญี่ปุ่นกันลูกค้านะคะบอกว่าอุ้ยพี่หาไม่เจอเลยนะคะก็อยากจะให้คุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะได้ติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว เราจะนะคะได้นำในส่วนของกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะมาให้กับทุกๆท่านนะคะได้ร่วมสนุกกันอีกหลากหลายรอบกันอย่างแน่นอนสำหรับในส่วนของฮกเกตเมกาสโตร์ของเรานั่นเองค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มาถึงนะคะที่บริเวณเวทีกลางของเรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านกันด้วยนะคะวันนี้นะคะก็แน่นอนเลยค่ะมีนะคะทุกท่านมาจากหลากหลายพื้นที่กันเลยแล้วก็รวมไปถึงนะคะวันนี้ค่ะกับผู้บริหารนะคะฮกกี่ซุปเปอร์มาร์ทของเรานะคะก็จะได้มาเจอกับทุกๆท่านกันด้วยนะคะยังไงก็เรียนเชิญคุณลูกค้าค่ะสามารถที่จะเข้ามา นั่งนะคะบริเวณ เวทีของเรากันได้หรือว่าท่านใดค่ะที่บอกว่าไม่สะดวกซื้อเก้าอี้นะคะสามารถใช้บัตรยืนได้เลยค่ะเพราะว่านะคะทุกท่านจะได้ร่วมสนุกการเต้นกันอย่างแน่นอนนะคะวันนี้รับประกันความสนุกแบบ 100% เต็มใช่ไหมคะ รับประกันความสนุกกับคอนเสิร์ตน้องไรอัลเต็ม 100% ใช่ไหมคะ ต้องถามแฟนคลับที่เขาไปด้วยกันทุกจังหวัดค่ะเขาไปด้วยกันทุกที่ค่ะไม่ว่าน้องไรอัลจะไปไหนแฟนคลับของเราไปด้วยทุกที่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะคะไปด้วยกันหมดทุกที่เลยถึงว่าทำไมได้รางวัลนะคะขวัญใจนั่นเองเพราะว่าวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าพิเศษสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับในส่วนของนะคะกิจกรรมดีๆในวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะถ้าไม่มีนะคะห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ค่ะกับฮกกี่เมกาสโตร์ของเรานั่นเอง